ทำไมมันไม่มี one stop shopping เกี่ยวกับเรื่องของการเรียนนวดเนาะ จาก pain point ที่เราได้เรียนมาจากหลาย ๆ ที่หลาย ๆ คลาสถูกไหมคะ เริ่มต้นเลยก็คือ หนึ่ง เราต้องไปเรียนสะสมความรู้มาจากหลาย ๆ ที่ก็คิดแล้วทำไมมันไม่มี one stop shopping เกี่ยวกับเรื่องของการเรียนนวดเนาะสองในหนึ่งคลาสที่เราเคยเรียนนะคะ มันก็จะมีจำนวนนักเรียนค่อนข้างเยอะ มันทำให้ครูอาจจะใช้เวลากับนักเรียนได้ไม่ทั่วถึง แล้วก็การไปเรียนเนี่ยมันใช้ระยะเวลานาน สาม ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับการแนะนำคลาสลำดับขั้นตอนต้องเรียนอะไรก่อนหลังถูกไหมคะ สุดท้ายจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการขึ้นทะเบียน เรามี pain point ตรงนี้แล้วพอเราได้มาเปิดโรงเรียนเองอ่ะเราจะปรับปรุงยังไง พอเปิดโรงเรียนเสร็จปุ๊บเนี่ยค่ะ สิ่งที่ปอมได้ทำเลยเนี่ยนะคะ การเปิดโรงเรียนแล้วให้คลาสมีจำนวนขนาดเล็กลง ถามว่าเฮ้ยไม่อยากได้เงินเยอะอยากได้ เงินก็อยากได้ แต่รู้สึกว่าคนต่อห้องมันเยอะอ่ะมันทำให้โรงเรียนครูเนี่ยมันไม่สามารถไปให้ความสนใจได้กับทุกคนถูกไหมคะ ดังนั้นการนวดที่ดีอะค่ะมันนอกจากการนวดให้มันถูกต้องการนวดให้มัน smooth การนวดให้มัน flow ได้อย่างไหลลื่น ยังเป็นเรื่องของความปลอดภัยในการนวดด้วยไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวคนนวดเองและตัวผู้ให้บริการถูกไหมคะ ดังนั้นปอมว่ารายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่อยู่ในห้องเรียนนะคะอยากจะให้ครูและนักเรียนได้ใช้เวลาอย่างเต็มที่ ดังนั้นในคลาสเรียนของเราก็จะเป็นคลาสที่ค่อนข้างเล็ก ไม่ว่าจะเป็นคลาสนวดหน้า คลาสนวดตัว หรือว่าคลาสนวดไทยก็แล้วแต่นะคะอีกเรื่องหนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องของการที่เรารวบรวมหลักสูตรให้ได้เยอะอย่างของโรงเรียนที่เราเปิดที่สาขาสตูดิโอสาขาเชียงใหม่เนี่ยค่ะ ครูของเราเนี่ยค่ะเป็นครูที่ค่อนข้างมีความชำนาญจากการนวด เพราะว่าเป็นครูที่เคยเป็น therapist จริงๆ จากโรงแรมหกดาว และจากสปาที่ค่อนข้างดังในเมืองไทยนะคะ หลักสูตรในการนวดแต่ละหลักสูตรที่ได้มาเนี่ยรับรองว่าสามารถทำงานได้จริง ใช้งานได้จริงๆ เราออกแบบหลักสูตรและออกแบบท่าทางมาเนี่ยค่ะเพื่อให้นักเรียนพร้อมที่จะไปทำงาน ไม่ว่าจะเป็นในสปาขนาดใหญ่ขนาดเล็กสปาโรงแรมเรือสำราญถูกไหมคะ ดังนั้นโรงเรียนของ Studio Academy Chiangmai ตอนนี้ค่ะมีหลักสูตรมากกว่า สามสิบ หลักสูตร จาก สาม หมวดวิชา หนึ่ง ก็คือหมวดนวดไทยค่ะ หมวดนวดไทยน่าจะมีประมาณ แปด วิชา หมวดนวดน้ำมันก็อีกสักประมาณ สิบสอง วิชา รวมตั้งแต่วิชาพื้นฐานอโรมายันไปถึงวิชาที่ค่อนข้าง exotic หรือค่อนข้างอยู่ในสปาที่มันแพงๆ อย่างเช่นหินร้อน บาหลี สปอร์ต อะไรอย่างเงี้ยนะคะรวมไปถึงหลักสูตรของความงามค่ะ ทีนี้ความงามเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่การนวดหน้าถูกไหมคะ ความงามมันไล่เรียงไปเลยตั้งแต่หน้า ศีรษะ มือ เท้า ตัว ต่อขนตา สักคิ้วสักตาสักปากทำเล็บถูกไหมคะดังนั้นถ้าเกิดว่าสมมติว่านักเรียนอยากจะเปิดเป็นร้านนวดไทยเราก็จะมีสายนวดไทยเป็นพิเศษนักเรียนอยากเปิดสปาที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยแล้วก็จะมีทั้งหมวดนวดไทยและหมวดสปาให้เลือกสำหรับใครที่อยากจะเปิดครบวงจรเลยคือมีตั้งแต่นวดไทยนวดน้ำมันและความงามเราก็มีให้เลือกค่ะเลยตอบโจทย์เรื่องของการทำโรงเรียนนวดให้เป็น one stop shopping นะคะสุดท้ายเนี่ยเป็นเรื่องของการแนะนำหลักสูตรค่ะสำหรับใครที่ได้เข้ามาคุยกับครูทุกท่านของโรงเรียนเราอะค่ะส่วนใหญ่เราก็จะพูดคุยกันเรื่องของความต้องการของนักเรียนเป็นหลักก่อนอยากจะเรียนเพื่อไปทำอะไรอย่างที่ประสบการณ์ที่ครูปอมเคยเรียนมาคือครูปอมเรียนสวีดิชมาก่อนใช่ไหมเสร็จแล้วสวีดิชเสร็จปุ๊บมันอยู่ตรงกลางอะเราก็ต้องไปเรียนที่มันง่ายกว่าและก็ต้องไปเรียนที่มันยากกว่าถูกป่ะสุดท้ายแล้วใบประกาศเราได้เป็นปึ้งเลยแต่เวลาที่เราไปขึ้นทะเบียนนะคะเราเอาไปแค่ไม่กี่ใบเองเราก็เลยไม่ได้อยากที่จะให้นักเรียนจะต้องเสียเวลาและเสียค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเรียนแบบสเปะสปะถูกไหมคะครูปอมก็เลยมีการแนะนำเรื่องของการเรียนที่เหมาะสมของนักเรียนแต่ละท่านที่สำคัญก็คือเรื่องของการให้บริการการขึ้นทะเบียนค่ะอย่างที่ครูปอมเคยเจอก็คือตัวเราเนี่ยต้องโทรศัพท์จะต้องไปเตรียมเอกสารจะต้องเดินไปขอจะต้องเดินไปยื่นเรื่องยื่นเสร็จปุ๊บต้องรอรอเสร็จปุ๊บไปรับทีนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเสียเวลาเรื่องของการรอและการยื่นเอกสารดังนั้นทางโรงเรียนนะคะก็จะมีการแนะนำเรื่องของการจัดเตรียมเอกสารทำอย่างไรเพื่อให้ขึ้นทะเบียนสบสได้ง่ายและขึ้นทะเบียนได้จริงๆถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากที่จะเข้ามาเรียนการนวดหรือการเปิดร้านสามารถติดต่อสอบถามได้นะคะ